พอ
ฟังกันกันนู่นเลย
เอ้ยเติมขับเป็นไหมเนี่ย โอ้โห
บอกแล้วอ่ะบอกป้อมข้าไม่เป็นเรื่อง
ขับไม่เป็นก็ไม่บอกนะเนี่ยเออ เอา
เร็ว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 
เอา
หลังฟังงั้นเลยเอ็งก็ว่าหลังฟัง
อ๋อ
เรื่องนี้แม่
เกียร์เดียวป่ะ
เรื่อง
โอเคก็กราบสวัสดีครับผมอยู่กับผม Street Real Car นะผมนะ ช่วงนี้ผมก็ลงคลิปเร็วๆหน่อยนะฮะเพราะว่าปีนี้ผม จะกลับมาทำ YouTube แบบเต็มระบบนะฮะ ส่วน FC คันเขียวก็รอนิดนึงหน่อยนะฮะผมเดี๋ยวสั่งเครื่องมาครับผมไม่ต้องกลัวฮะ
Okay.
ส่วนอีกคันนึงก็ยังคิดไม่ออกแล้วผมว่าจะไปแนวไหนทรงไหนจะไปยังไงแต่น่าจะ drift ทั้งสองคันเลยนะฮะ โอเค ส่วนวันนี้ผมก็ไปหาแป้น gimbal อ่ะเพจมันอะไม่เจอครับเพราะว่าคลิปก่อนให้น้องถือกล้องใหญ่แล้วก็เก็บ footage นะฮะสั่นตาแตกเลยครับผมแบบจะอ้วกแล้วผมตัดจะอ้วกมากเลยฮะก็เลยไม่ลงนะผมลงแค่นิดเดียวพอเดี๋ยวเนี่ยเพิ่งทำงานเสร็จครับผม แล้วก็ซื้อน้ำมันเจ้าคันส้มนะฮะซื้อน้ำมันเขามาละ เดี๋ยวเอาไปใส่ ขับเล่นหน่อยไม่ได้ขับเลยฮะไม่ว่างฮะ โอเคเดี๋ยวตัดภาพไปทีไปที่บ้านดีกว่า
ถือเร็ว
ฮะ
ถือเร็ว
ผมหัวจำชื่อ
ดูดิ
เอาตา
เดี๋ยวนะ
ไม่เข้ามาเป็นเออ
ยิงอะไร แต่ไม่ต้องไปเลยบ่ดิ
เอาดีขับเป็นไหมเนี่ย
ขับไปดิเด็ก
ขับเป็นไหมเนี่ยเอาดี
ไม่
พอตอนนี้ไปเลย
ฟังกันนู่นเลย
เอ้ยเติมขับเป็นไหมเนี่ย
ไม่
โอ้โห
บอกแล้วอ่ะบอกป้อมข้าไม่เป็นเรื่องเลยไม่เลยไม่เลย
เอ้ยขับไปเลย
ติดลมกับเพิ่ม หลังอะไร บอกว่ามัน หลังเดี๋ยวหลังไม่เดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่ไม่ คือนะทำไหนแต่
ขับไม่เป็นก็ไม่บอกนะเนี่ย เชื่อว่ะ
สำหรับใครที่กำลังมองหาเกมออนไลน์เล่นสนุกได้ทุกที่ทุกเวลา ใช้เวลาว่างเพื่อบริหารเงินในบัญชีของคุณให้เป็นประโยชน์ เรารวมค่ายเกมมากที่สุด ค่ายดังกว่า 20 ค่าย เกมกว่า 2,000 เกม ลองเล่นเลยวันนี้รับโบนัสฟรี สนุกสะดวกสบาย add เลย @BNK88
เอาชิบหายละ อะไรวะ อ๋อ โอเค เดี๋ยวรอช่างเอาประแจมาฮะผมบอกไว้เลยว่าช่างเป็นผู้ชายที่ขับรถไม่ได้นะฮะ ไม่รู้ว่าตีนชายหรือเป็นอะไรไม่รู้เหมือนกันฮะ อ๋อถอยหลังขับดีนะฮะ เดินหน้าขับไม่ได้นะฮะทั้งที่บ้านด่าและแม่ด่าแล้วนะฮะไม่ยอมฟังเลย เอ้ยถอยหลังได้เหรอรอบนี้ เฮ้ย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 ขับรถไม่เป็นนั่นน่ะ โอ้โหตกใจหมด โอ้เสี้ยวอ่ะ โอเคหาที่ร่มซ่อมรถก่อนนะครับผม
ไปดูนี่ก่อน
โควิดแม่กระดานโควิดไม่ติดหรอกไม่บื้อ
มาจะโควิดไหนกานี่ไหนกลองมัน
อ๋ อเดี๋ยวโควิดเข้ากล้องนะฮะเขาบอก
มาดาวอ่ะ
อันนี้เต็มประแจไหม อยากทำรถ service สักคันยังเลยฮะ 1.9
นอนท้องมาเลยครับ
เดี๋ยวเครื่องเก่ากันเขียวนะ ช่างที่ทำไรนี่
ใช่นั่นเรากับผม
อ๋อเปลี่ยนถังน้ำมันนะครับผม
นี่หล่อนนี้มันรุ่งกับหล่อนรุ่งกับนอนลาว วิชานอนลาวนึ่งดอก
ได้เหรอ
เอ้า เอาเงินเต็มเงินละแล้วอุดไหมอ่ะ
ผมพิชามานะดูฮะ นี่
ไม่ได้กันนอนเลยมั้ง
เขาบอกว่าเขาไม่กล้านอนไอเตียงล้อลากอะไรอย่างที่มันเอาไว้คานใต้ท้องรถนะเขาบอกว่าเหมือนมือที่
หัวแตกไหมแต่
<laughs> นี่
แล้วลงไป
อ๋อมันจะมีกล้องอยู่
แต่เราไปดูคนนั่น
อะไร
ฮะ
เราเข้าเหรอ
กลับ
<laughs> เมียกี่คนนะ
คนเดียว
อ๋อ
จากเดี๋ยวเดี๋ยวใจ เปิดพอทั้งทีดิ
นะ
พอทั้ง
ฟังดูวะ
กลุ่มนี้ นั่นง่าย
ได้เลย
เจม
เปิดเลย
เปิดตามมันบนนู้น น้ำมันหนักมักไหม
ไม่เห็นเลย
ฮะ นี่เลยไม่กลับเลย นี่อย่าเล่นมือได้เหรอ
อ๋อ
นะ
มีหรอ
vô mình đây là không luôn
เจ้านะ
เต็มเลยร้อน
โอเคร้อยช่างถ่ายน้ำมันเสร็จก่อนนะว่าประมาณ200 ลิตรได้ครับผม
1 hour later.
เอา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 
เร็ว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 
เอาเอา
หลังฟังงั้นเลยเอ็งก็ว่าหลังฟัง
อ๋อ
มันกันนิ่ม
เมื่อกี้ก็ล้างน้ำมันเสร็จแล้วผมตะกอนบานเลยฮะถังนู้นนะครับผม 3-4 ถังนะฮะไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรได้ต่อฮะนี่ก็เป็นน้ำมันใหม่นะ
หยดรั่วปามครับ
เอ้ยไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ได้เลย
เด็กกับไปย้อนได้ผมไม่ได้ โอเคผมซ่อมเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องดู
ตาเยงตาเยง
ภาษาห่ำเลยก็ไม่รู้
ใช่อ่ะวิ
อ๋อ
เชื่อล่าไหมเชื่อล่าไหม
ใช่ก็จะไปไม่รอดอยู่ละ สตาร์ทเลยนะ เอ้ยได้เลยว่ะพึ่งเลยอ่ะ โอเคก็เสร็จกันแล้วเดี๋ยวเก็บอุปกรณ์กลับบ้าน ไปรอรถคันใหม่กันอ่ะเนาะ ปลงไปเว้ย หยอกหยอกครับผมหยอกหยอกหยอก <laughs> ไม่ใช่นะครับผม แค่แตกกระปิ้นนะ มา
เดี๋ยวนี้ไป
เดี๋ยวโดนหน้าช่างนะผม เดี๋ยวช่างหน้าแตกครับ <laughs> แตกของจริงนะผมไม่ใช่หน้าแตกอย่างนั้นนะ น่าจะโอเคนะน้ำมัน เดี๋ยวดูช่าง เดี๋ยวดูช่างขับรถนะผมขับรถไม่ได้เลยนะฮะ ขับรถเดินหน้าไม่ได้ฮะดูนะ ขับได้นะโอ้โหเดี๋ยวดูขับดูโคตรซิ่งฮะ ดูดิ โอ้โห ขับรถ ลองให้ไปต้นลองตักดูนะฮะ แต่ดูว่าซิ่งแค่ไหนนะฮะระบบน้ำมัน อุ้ยมี2จังหวะด้วยฮะเงี้ยๆเลยฮะ โอ้ <laughs>
เดี๋ยวเอาไว้ลำไหนดิ
เฮ้ย โอ้ยวะ
โอ้ย
เดี๋ยวแหละรถตากอนใช้งานดีมากแต่เลยก่อนนี่
เอาจ้ะ
โอเคน่าใช้ได้ฮะ ขโมยปีกล้วยเขาอีกแล้วนะฮะไม่รู้ว่าใช้วิธีไหนนะครับผมต้นกล้วยสูงมากครับผมเอาแล้วผมเอาละ จัดแล้วฮะฮึบ เฮ้ย ทิ่มละเฮ้ย ยังไงฮะ ออกมาแล้วผมจะวันนี้ เสร็จเขาแล้วอันนี้ ช้างคนละครึ่งอัน
อะไรนะ
เติมอีกแล้วนะฮะเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วลิ้นอยู่ครับลิ้นอยู่ครับ ผมถ่ายให้ดูจังหวะนี้ครับกึ๊บครับดูครับจังหวะนี้ครับมาแล้วดูครับ
มาปากเอ็มเมียตั้งเจอปากเอ็ม
เป็นไงบ้างครับผมหลังเติมครับ ผมคนนี้ไม่ใช่พลังใบอย่างที่ทุกคนคิดนะผมพลังน้ำใสนะ
อยู่เซ่ๆหน้าไม่ใช่นะ
โอเค
เนี่ยใส่ขวดมาเลยนี่ เนี่ยไม่รู้ เนี่ยจับไม่ได้อ่ะเนี่ยจับไม่ได้อ่ะ ไม่มาไหนก็ล้านแล้วไม่พอดี โอ้ เอาเลย
เต็ด ฝั่งไทย
เรื่องอะไร
มันเป็นฝั่งไทยซิ่งมาแล้วนะ
จริง ใจ
ใช่
มันไม่น่าดังเลย
เต็ดถูเว่มาแล้วนะ
เดี๋ยวกูไม่วัดตึงตังตังแล้วก็เนี่ย เรือหน้านี่ดังไหม
หืม
เรือหน้าดังไหม เอ้ยน้องยาย
ไหนไม่ได้ใช้ฮะ
ไม่รู้ ไม่พอได้อยู่ได้ไหน
ไม่มีปะ
ไปลงได้มาเนี่ย
ปลาหน่วยฟ้ามา
มึงเล่นนังมันนี่เลยว่าพวกเบื่อ
อ๋อ
ไปเบื่อนี่มันนี่
ออกได้
มึงเล่นหน้าไหม โอ้ไม่จะหลอกเดี๋ยว
ว่าไง
เฮ้ย ต่อเดียวมาตั้งเหมือนเอาตัววะ โอ้ไปเรื่องไปเรื่องดังสุดเลยแบบนี้แม่
เกียร์เดียวป่ะ
เรื่อง อยู่ จะโฟกัสเลยหลังแล้ว ไปเอามาเล่นเลยมั้ย
ไม่ได้ครับวันนี้เดียว
แต่ว่า
โคตรแรง
ด้วยแล้วบ้านเที่ยวโรเที่ยวไอ้เล่ที่มาไม่รู้เรื่องอะไรไหม
แรงนัก
ไอ้นึกมาแล้วนะ อ๋อ ไปดู เต็งไม่ได้เลยแต่ห้องเร็วไม่โปรดไม่แต่โปรดดังนัดเลย ไม่รู้กัน อันนี้มันไม่จ่ายแล้วมันต้องเรื่อยๆเรื่อยๆ คือมันจู้มันล้ำอยู่เรื่อยๆมันกัดกันอยู่ ลองให้ได้แบบนี้ เวลาไปเลยเลยแล้วแต่เรา เทียบโลกันนี่ เช่นมาเทียบโลกันจัง วัวเดี๋ยวไม่วัวเลยตัวนี้ เดี๋ยว นั่นเราก็อยู่ ไม่ได้ได้โอ้ยได้ได้
Bitch, I'm the go feel like I walk on water. I'm talking your bitch titty like I'm a toddler. Walk with the Glock on a fuck a revolver. Throw the boy out with his head, we play soccer. I do what I want, I like a toddler. Call up the garbage, I need me a